สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Insomnia ซึ่ง Insomnia แปลว่าโรคนอนไม่หลับนั่นเอง ถ้าอยากจะรู้ว่าเกมนี้มีเรื่องราวเป็นยังไงก็ Let's go วันที่หนึ่งบิดขี้เกียจแบบใดอ๋อตื่นมาเหมือนที่นอนจะมีสี่ที่สี่เตียงเลยเหรอ โอ้โห ดูเหมือน object ของเราเขาจะบอกว่าให้เราไปคุยกับแม่นะ อะไรเนี่ย Bloxy เหมือนโค้กปะใช่ไหม อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อดิ เข้าไปไม่ได้แต่ห้องมันว่างเปล่าอ่ะ แล้วนี่อะไร โอ้โห แย่มากนะอันเนี้ย เสีย Robux เพื่อ jump scare ทุกคนในเซิร์ฟเหรอ แย่มาก โอเค งั้นเราต้องไปหาแม่ก่อน แม่ครับ นี่ไง ดูออกเลยว่านี่คือแม่เราแน่นอน <sighs> แม่ละเบื่อพ่อแกจริงๆ เขาเนี่ยเอาแต่กินบ็อกซี่โคล่าตลอดเลยอะ ไปคุยกับพ่อแกซะเถอะนะ แล้วก็ไปถามว่าพ่อแกเป็นอะไร โอเคครับแม่ เดี๋ยวผมจะเคลียร์กับพ่อให้นะ พ่อผมอาจจะติดบ็อกซี่โคล่าเกินไป สงสัย มันจะอร่อยเกิน สวัสดีครับพ่อ อุ้ย พวกเรามีเรื่องต้องคุยกัน จริงจังมากนะเรื่องนี้ เรื่องอะไรเหรอครับพ่อ พ่อต้องการบ็อกซี่โคล่ามากกว่านี้ บ็อกซี่โคล่าเหรอ คุณพ่อ คุณพ่อจะติดเกินไปหรือเปล่า มันเหลือกระป๋องสุดท้ายแล้ว ฉันไม่คิดว่ามันจะอยู่ได้นานกว่านี้นะเนี่ย โอ้ย ข้ามถนนไป shop จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปเอามาให้พ่อเพิ่มด้วยล่ะ บ็อกซี่โคล่า โอเคครับพ่อ ระวังพ่อจะเป็นเบาหวานนะ ไม่รู้ว่าบ็อกซี่โคล่านี่มันมีน้ำตาลหรือว่าเป็นของมึนเมาอะไรหรือเปล่า ทำไมคุณพ่อถึงชอบอะไรขนาดนั้น โอเค Shop I give you the power to do anything ขอบคุณมากเลยนะ โอเค เราไม่ได้สนใจเลยทั้งนั้น เราจะมาซื้อของบ็อกซี่โคล่า สวัสดีครับ คุณขายของ โอ้โห ลุง เรียกว่าใครดีเนี่ย ทำไมหน้าตาแบบเหมือนไม่ได้นอน บ็อกซี่โคล่าอยู่ข้างหลังฉันเอง ข้างหลังเหรอ นี่ไง เอาเลย ทาดา ขอบคุณมากเลยครับ จริงๆคราวหน้าไม่ต้องเอามาขายก็ได้นะครับ ผมไม่อยากให้พ่อกินมันแล้ว ผมอยากให้พ่อเลิกมากกว่า โอเค งั้นเรากลับไปหาพ่อกันดีกว่า ผมมาแล้วครับพ่อ เป็นไง เร็วไหม อ่ะ พ่อ เอาไปซะ โอ้โห ฉันนี่คิดถึงเธอจริงๆเลย เธอเนี่ยอาจจะเป็นรักแท้ของฉันนะ บ็อกซี่โคล่า หา บ็อกซี่โคล่า ไม่ พระเจ้าบ็อกซี่โคล่ากำลังเรียกฉันอยู่ โอ้ ใช่แล้ว แล้วก็อย่าไปลืมเยี่ยมย่าของลูกด้วยนะ เธอต้องการให้ช่วยแพ็คของน่ะ หรือว่าส่งของนั่นแหละ อ้าวแล้วพ่อ พ่อครับ คุณพ่อไปอยู่ไหนแล้ว หรือว่าไปกินบ็อกซี่โคล่าอยู่บนหลังคา โอเค นั่นไม่ใช่เรื่องของเรา ปล่อยพ่อไปเถอะ งั้นเราไปหาคุณย่ากันดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีครับคุณย่า โอ้โหดู คุณย่าดู Nyan Cat เหรอครับ มันเรียกว่าอะไรนะ เหมียวแคท ที่ตดออกเป็นสายรุ้ง โอ้โห หน้าตาแต่ละคนดูสะบักสะบอมมาก หน้าตาคุณยายแบบดูแบบ อิ่มอกอิ่มใจสุดๆ ขอบคุณที่มาช่วยย่าในวันนี้นะ ลูกช่วยเอา เฮ้ยไม่ใช่ ลูกช่วยเอา ของนี้ไปส่งให้เพื่อนบ้านได้ไหม แทนย่า ย่าคิดว่ามันมีคนเอาของมาส่งที่บ้านย่า เขาน่าจะส่งผิดก็เลย นั่นแหละ ย่าว่าจะเอาไปให้อ่ะ วันนั้นอ่ะ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีคนอยู่ในนั้นนะ โอ้โห หน้าตา เกรียนมาก ระวังให้ดีนะ เพื่อนบ้านคนแปลกหน้านี่มัน มันอะไรเหรอครับคุณย่า โอเค ผมไม่สนทั้งนั้น ดูดิ ตรงบ้านกับหน้าต่างเนี่ย มันเหมือนแบบ <laughs> เหมือนเป็นหน้าตา ทั้งสองอันด้านบนเป็นตา ตรงนี้เป็นปาก โมชิโมชิ มีใครอยู่ไหมครับ ผมเอาของมาส่ง สวัสดีครับ โอ้โห บ้านถอดแบบมาจากบ้านเราเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ นี่นายเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย โอ้ นายได้รับพัสดุของฉันแล้วเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ ฉันเดาแล้วล่ะว่านายจะเคาะประตูเข้ามาเพื่อมาส่งของน่ะ ในเมื่อนายได้อยู่ในนี้แล้ว ทำไมไม่มาดูทีวีกับฉันเลยล่ะ โอ้โห นึกว่าจะเป็น introvert นะครับเนี่ย นายไม่อยากดู ทีวีกับฉันเหรอ <laughs> แค่หลอกหยอกเล่นน่ะหยอกเล่นเฉยๆโอ้โห แล้วนายก็ควรระวังให้ดีนะ เวลาเล่นมุกตลกกับคนอื่นนะ ครับพี่ ผมแค่มาส่งของเฉยๆไม่ได้อยากดูทีวีด้วยเลยจริงๆนะ นั่นมันอะไรนะ แมวกำลังเต้น Wanna play Roblox ก็เล่นอยู่นี่ไง อุ้ย ไฟดับ อุ้ยเราดูหน้าตา อุ้ย ดูเหมือนว่าไฟจะดับนะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะกลัวบางอย่างอ่ะเพื่อน อย่างนั้นก็คือความมืดไง นายต้องไปข้างหลังบ้านอ่ะแล้วก็ reset generator ให้ฉันหน่อยนะ ขอร้องละ ไม่ไปทำเองเล่านี่แค่มา นี่ไม่ได้อยากทำให้เลยด้วยซ้ำอ่ะ หน้าตาไม่น่าช่วยเลยโอ้โหนี่มืดแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย ยังไง generator ใช่ปะ ดู reset โอ้โห reset นานด้วย มันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย ขอละอย่ามีนะปึ๊บโอเคเรียบร้อย ในเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปขอไอ้เพื่อนบ้านนี้ขอกลับบ้านแล้วกันนะ อุ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> ประตูอัตโนมัติ โอเคดูนายก็ยิ้มแบบมีความสุขเหมือนเดิม ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ นายน่ะควรกลับบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนซะบ้างนะ ไว้เจอกัน โอเคขอบคุณมาก ฉันต้องการคำนั้นอยู่พอดีเลยว่าไล่ให้ฉันกลับบ้าน แต่ชื่อเกมมันบอกว่าเรานอนไม่หลับนี่นา ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แม่ครับ คุยกับแม่ได้ไหม ลูกควรไปนอนได้แล้วนะนี่มัน ดึกมากแล้วนะโอเคครับ แม่ก็อย่าลืมนอนเหมือนกันนะอย่ายืนแต่ตรงนี้ล่ะแล้วพ่อไปไหนแล้วเนี่ย ไปคุยกับพระเจ้าแล้วมั้ง โอเค คุณนอนไม่หลับ วันที่2 อ๋อ วันนี้รู้สึกแปลกจัง ต้องไปคุยกับแม่ใช่ไหม โอเค อุ้ย แม่ครับทำไมหน้าตาแบบนั้นนะทำไมทำหน้าแบบเนี้ย ไปเจอพ่อ ที่คุยกับพระเจ้าอยู่เหรอ พ่อยังไม่กลับบ้านเลยลูก ไปถามดูว่าเจ้าของร้านตรงนู้นเขาเห็นพ่ออยู่แถวนี้บ้างไหม นี่มันทำให้แม่กังวลมากเลยนะเนี่ย โอเคครับแม่ เอาผัวใหม่เถอะแม่ พ่อติดบ็อกซี่โคล่าเกิน เอาคนใหม่เหรอพ่อ เอาคนใหม่แม่ เอาคนใหม่เถอะ ฝนตกซะด้วย บรรยากาศน่านอนสุดๆ สวัสดีครับ อะไรนะ นายกำลังตามหาพ่อของนายอยู่เหรอ ก็ใช่นะ ฉันเห็นพ่อของนาย ไปสักพักแล้วแหละ ฉันคิดว่าเขาน่าจะเดินไปที่บ้านของคุณย่านะนะ โอเค บ้านของคุณย่า ไปทำอะไรอ่ะ เราก็ไปขนของให้คุณย่าแล้วนี่ สวัสดีครับพ่อ เอ้า ไม่เจอ แล้วพ่ออยู่ไหน แล้วย่าคือดูแต่เนียนแคทอย่างเดียว ไม่เปลี่ยนช่องบ้างเลยเหรอ ขอโทษนะ พ่อนายไม่ได้อยู่ในนี้อ่ะ บางทีเพื่อนบ้านอาจจะเห็นพ่อของเธอนะ โอเค แล้วสรุป อันไหนจริงอันไหนเท็จ หรือว่า ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ สวัสดีเพื่อนบ้าน เราต้องเข้ามาบ้านนายอีกรอบนึงแล้วนะ หวังว่าเราจะสนิทกัน แต่เราไม่อยากสนิทกับนายเท่าไหร่เลย ใช่ พ่อของนายอยู่ที่นี่แหละ แล้วแก แล้วฉันก็กระดีด เอ้ย แล้วฉันก็กระโดดถีบพ่อของนายไป เพราะฉันคิดว่าเขามีบ็อกซี่โคล่าเยอะเกินไปในการดื่มนะนะ อ๋อ พ่อของนายอ่ะ เอาแต่พูดเรื่องไร้สาระ จนฉันตกใจมากเลยเนี่ย ฉันคิดว่าเขาอยู่ด้านหลัง บ้านฉันละมั้ง ฉันได้ยินเสียงกระแทกบางอย่างอ่ะ <gasps> อย่าบอกนะว่าพ่อเราเป็นวัวกระทิงน่ะ พ่อครับกลับบ้านเถอะผมไม่อยากให้แม่เป็นห่วง แต่ผมไม่ได้เป็นห่วงพ่อเลยนะ แม่เป็นห่วง ตาดา หุย หุย พ่อเรามาดมกำแพงบ้านเพื่อนบ้านเราทำไมเนี่ย พ่อเราต้องการสิ่งเสพติดใหม่เหรอ อุ้ย <gasps> เหมือนโดนเข้าสิงป่ะ แนวนี้ Hollow Grove <gasps> ฟื้นขึ้นมา <gasps> พ่อครับกลับบ้านเถอะนะแม่คิดถึงแล้ว โอ้โหแล้วหน้าพ่อคือหลอนมาก อุ้ย เรามาอยู่ใน Hollow Grave อะไรสักอย่าง Eternity อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออ The Hollow Scream พวกเขากระซิบอยู่ในความเงียบ คืออะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย ขอโทษครับสำหรับคำหยาบผมตกใจจริงๆ Oh my god เวลาใกล้เข้ามากขึ้น ใกล้เข้ามากขึ้น โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพระเจ้าก้อนลูกกลม อ๋อ คือพ่อ พ่อเราขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เนื่องจากติดบ็อกซี่บูเกินไป ซึ่งบ็อกซี่บูก็คือพระเจ้า เฮ้ย คุณพ่อออกจากสิงร่างผมแล้วเหรอ ผมหลุดออกมาจากในนิมิตแล้ว คุณพ่อเป็นไรไหมครับ ทำไมหัวฉันถึงเจ็บขนาดนี้เนี่ย อ๋อ แสดงว่าที่ได้ยินเสียงดังปึ้ง พ่อเอาหัวโขกกำแพงใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเนี่ย ทำไมพ่อถึงออกมาข้างนอก ทุกอย่างมันเบลอไปหมดเลย พ่อโดนบ็อกซี่บู ไม่ใช่บ็อกซี่บูดิ <laughs> นั่นมันคนละอัน บ็อกซี่โคล่าครอบงำสมองหรือเปล่า พ่อควรกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ไปนอน เดี๋ยวพ่อจะติดต่อลูกไปนะ ครับ แล้ว เอ้า นึกว่าจะบอกให้พ่อไปนอน พ่อบอกให้เราไปนอน อะไรวะ ทำไมพ่อไม่ไปนอน โอเค ถึงบ้านแล้ว เอาบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ แม่ครับ ผมเจอพ่อแล้ว ออกไปหาพ่อเลย พ่ออยู่ ในที่สุดลูกก็เจอเขาแล้วใช่ไหม เขาน่ะต้องหยุดดื่มบ็อกซี่โคล่าให้ได้แล้ว ยังไงก็เถอะลูก ลูกควรไปนอนได้แล้วนะ มันดึกมากแล้ว โอเคครับแม่ เดี๋ยวผมจะไปนอนตอนนี้แหละ นอน วันที่3ก็นอนไม่หลับหรอ โอ้ไม่ใช่ วันที่2ก็นอนไม่หลับอยู่ดี จะมีวันไหนบ้างที่เรานอนหลับได้ หรือว่าเราเติมกาแฟทุกวัน ดูดิชั้นของแบบน่ารัก มีหมวก Roblox เงิน Roblox ตุ๊กตาโลได้ achievement ด้วย แปลกมาก วันที่3แล้วสินะ ออกไปคุยกับพ่อ อ๋อนี่ไงพ่อมาแล้ว โหพ่อ โดนแม่สั่งห้าม Bloxy Cola มาแล้วเหรอ ทำไม Bloxy Cola ของพ่อถึงหายไป มันหายไปหมดเลย แม่เอาไปทิ้งหมดแล้วมั้ง ลูกไปเอา Bloxy Cola มาให้พ่อเดี๋ยวนี้ พ่อรู้สึกได้ถึงพลังงานของพ่อที่ละล้นทะลักออกมาในขณะที่พ่อกำลังพูดกับลูกอยู่ โอ้โห เวอร์กันไหมพ่อ เวอร์กันไปไหม เวอร์เกินแล้ว ไม่ได้แล้ว คุณพ่อครับ ในเมื่อคุณพ่ออยากกิน ก็กินไปให้ตายเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ โมชิโมชิ ผมต้องการ Bloxy Cola ครับ ฮะ นี่พ่อของนายป่วยจาก Bloxy Cola เหรอ โรคป่วย Bloxy Cola ขอโทษนะพวก ที่ร้านนี้ยังไม่มี Bloxy Cola ขาย ถ้านายอยากได้จริงๆนะ บางทีมันอาจจะมีบางส่วนอยู่แหละมั้งที่อยู่ในถังขยะหลังร้านน่ะ โดยปกติแล้วทางร้านก็จะมีระบบรักษาความสะอาดต่อให้กับลูกค้านะ พวกเราก็จะโยนมันทิ้งก่อน1สัปดาห์ก่อนที่มันจะหมดอายุอะนะ โอ้โห เอาใส่ใจผู้บริโภคมากเลย แต่ก็นะ น่าจะดื่มได้แหละ แล้วก็ระวังเรื่องนั้นด้วยนะ โฮโบแลลี่ อะไรอะ โฮโบแลลี่ สัตว์ป่าในตำนานเหรอ ไปครับ ถังขยะหลังร้านลุย นี่ไง มันต้องเป็นแกแน่ๆ ไอ้คนไร้บ้าน ระวังสัตว์ประหลาดให้ดีนะ พวกมันอยู่ในถังขยะเนี้ย <gasps> จริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันจะปราบมันเอง จะแน่นอนอยู่แล้วว่า ฉันคือมือดาบอันดับหนึ่ง ถ้าเขาปรากฏตัวขึ้นก็อย่าขยับนะ แล้วแบบนี้ฉันจะเอาดาบไปฟันคอเขาได้ไงอะ ในเมื่อฉันเพิ่งดูดาบพิฆาตอสูรมา ถ้าเขาปรากฏตัวขึ้นก็อย่าขยับใช่ไหม แล้วทำไม โอ้โห นั่นไงบ็อกซี่โครา ในที่สุดฉันก็จะได้มันมาเพื่อเอาไปให้พ่อฉันกินจนตาย เย้ พวกเขายังอยู่ที่นี่ อะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ โอเค ทำไมเรามาโผล่อยู่ที่บ้านอยู่ที่เตียงนอนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราก็ไปที่ถังขยะไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าเราต้องไปสำรวจ มันจะมีเสียงอะไรบางอย่างมาจากหลังบ้านเราแฮะ พ่อเอาหัวโขกกำแพงหรือเปล่าเนื่องจากไม่ได้กินบ็อกซี่บูเป็นเวลานาน ขอเรียกว่าบ็อกซี่บูเลยแล้วกัน ฮัลโหล อุ้ย พ่อเลิกเอาหัวโขกได้แล้ว เอาแม่ เฮ้ยแม่เป็นคนเอาหัวโขกเองเหรอแล้วดู เดี๋ยวเหมือนหน้าแม่จะเปลี่ยนไป อย่านะ บางทีฉันควรกลับไปนอนได้แล้ว เราหลอนเองเหรอเนี่ยแน่สิเพราะเราไม่ได้นอนมาตั้ง3 วันแล้วนะ แล้วทำไมไม่มีใครอยู่บ้านเลยอ่ะ ไปปาร์ตี้งานกินดองกันแล้วเหรอไปกินขนมจีนบ้านใครกัน นอนเตียงนี้แล้วกัน คุณนอนไม่หลับอีกแล้ว ทำไมอ่ะ วันที่4ไปคุยกับพ่อได้เลย แล้วเสียงเพลงมันเปลี่ยนด้วย ลิขสิทธิ์เปล่าวะ โอ้โหพ่อ พ่อกลายเป็น สัตว์ประหลาดบ็อกซี่บู บ็อก ทุกอย่างฉันรู้เกี่ยวกับบ็อกซี่แล้ว แล้วฉันจะให้แกดื่มโคล่าได้ยังไงถ้าแกไม่ใช่บ็อกซี่โคล่า บ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่าเย็บบ็อกซี่โพล่าเย็บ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 บ็อกซี่โคล่า ดูเหมือนพ่อเราจะเป็นบ้าไปแล้วนะทุกคน โอเคเราไปคุยกับคนในร้าน ดีกว่าดูเหมือนเขาจะปกติที่สุด แล้วก็คุณย่าดูปกติมาก แล้วคนในร้านเขาก็ดูปกติที่สุดในแมปนี้ฮึบ เออนายคิดเหมือนฉันไหมว่าเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่เมืองนี้แล้วอ่ะ คิดเหมือนกันตั้งแต่ไอ้แมวหน้าเกย์นั่นแล้ว นายคิดว่าฉันควรทำอะไรอ่ะกับสภาพอากาศแบบเนี้ยจะทำแปลงผักหรือว่าปลูกหญ้าดี ครับ งั้นผมขอแนะนำเป็น ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับออกไปเล่นน้ำฝนก็พอแล้ว ฮ่าฮ่า เราไปคุยกับเพื่อนบ้านกันเถอะ อุ้ย อุ้ย เพื่อนบ้านได้ตุ๊กตาอะไรมา ตุ๊กตาลาบูบูเหรอ อุ้ยดูมันหันตามเราด้วย เหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงแฮะ หวัดดีพวก นายเห็นแมวใหม่ของฉันหรือยังล่ะโอ้ทุเรศมาก เธอไม่น่ารักหรอไม่ แมวกี่โมง Totally normal cat มันแปลกจริงๆนั่นแหละคุณขายของเอ้ยคุณร้านขายของทุกอย่างมันแปลกไปเฮ้ยอะไรอ่ะเราเข้าไปไม่ได้อ่ะ เนี่ยเป็นห้องแบบเนี้ยโอ้โห อุ้ยแล้วมีรูปแมวเต็มไปหมด เราไปคุยกับคุณย่ากันเถอะ อุ้ยเดี๋ยว โอ้โอเคไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว let's go ไม่คุณแม่ จะต้องไปหลับจริงๆแล้วเหรอเนี่ย โหแล้วดูทุกอย่าง อันนี้อะไรเหมือนจะเป็นไข่แมงมุมไหม เหมือนแม่เราจะกลายเป็น แม่แมงมุมไปแล้ว หรือว่าจริงๆเราก็คือแมงมุม ต้องไปนอนแล้ว เราเป็นโรคนอนไม่หลับ ไม่ไปหาหมอแล้ว ทุกอย่างดูปกติหมดแต่เราผิดปกติใช่ไหม เราบ้าอยู่คนเดียวเลยเนี่ย นอนเถอะนะนอนเถอะ คุณนอนไม่หลับอีกแล้ว ทำไมอะ วันที่5โอ้โห ทุกอย่างกลายเป็นภาพขาวดำ เหมือนกับเกมสมัยยุค 90 ทำไมมันเป็นขาวดำแบบนี้ล่ะพี่ อันนี้พ่อรู้ได้เลยว่าเราไม่ได้เอามาติดพ่อมาติด โปสเตอร์เนี้ย เรามาลุ้นกันว่าพ่อเราจะหน้าตาเป็นยังไง ตามเอาไม่มี อุ้ยแต่ดูเหมือนว่าเราจะกดรีโมทได้ปะนี่ไง เปิดทีวีเลย เออ อะไรวะ ความไม่สงบสุขชั่วนิรันดร์ ท็อป แล้วโอ้ยอ่านไม่ทัน นี่คือจุดสิ้นสุด และเริ่มต้น แก อย่า ไปซับเร็วขนาดนี้ได้ไหม คนมันไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นน่ะ ในเวลาของฉัน ไม่สิ ไม่อะไรทั้งนั้น อะไรวะ สรุปแล้วเราสลบใช่ไหม บนขอบฟ้า อุ้ย สวย สวยนะ ดอกไม้เต็มไปหมด โลงศพเหรอ อย่าบอกนะว่าเราตายอ่ะ เพราะว่าเราไม่นอน ที่นี่สวยจังเลยนะ เหมือนเป็นบรรยากาศชวนคิดถึงยังไงไม่รู้แฮะ บางครั้งฉันก็อยู่ข้างนอก ฉันสงสัยว่าสถานที่นี้มันคืออะไรกัน ถึงความกลัวฉันจะล้างมันไว้ แต่ว่า ฉันจำไม่ได้ว่าฉันมาที่นี่ตั้งแต่แรกได้ยังไงอ่ะ ฉันมีครอบครัวหรือเปล่า มีชื่อไหม มีชีวิตหรือเปล่า ทั้งหมดมันก็แค่เรื่องโกหกหรือเปล่านะ นายควรออกไปก่อนดีกว่านะ ก่อนที่มันจะสายไปแล้ว ฉันขออยู่กับนายได้ไหม ที่นี่ดูปกติมากเลยอ่ะ เออลงน้ำจมน้ำตาย นายบอกว่าให้เราออกไปแล้วเราจะออกไป ออกไปแล้ว ความไม่สงบสุขชั่วนิรันดร์ Ending awake wake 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 อุ้ย อุ้ย อ๋อ มันให้เชิญเพื่อน โอเค สวัสดีนะครับทุกคน ไม่ใช่ละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย